สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้ก็เป็นเช้าแรกที่มาน่านแต่ว่าวันนี้เป็นวันที่สองของการถ่ายนะฮะแล้วก็เหลือพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งก็หมดแล้ว
ใช่ ครับผม
ตอน
แล้วเมื่อวานนะพอมาถึงปุ๊บมีนกับบิงก็คือไปโรงพยาบาลก่อนเลยอันดับแรก
โรงพยาบาลเลยครับ
ไป
ผมนี่คือโดนเจาะเลือดแล้วก็โดนฉีดยาเข้าเส้น ข้างนี้สองตัว
ปิงเห็นพี่มีปิงก็หายเลยอะ
ใช่แล้วก็ดีขึ้น ปิงเห็นเข็มปุ๊บปิงหายเลย
หายแล้ว หายแล้ว
ไม่อยากตรวจเลยปิงบอก
หายแล้ว
อาบน้ำไหม
ไม่อาบ เพราะเมื่อวานเพิ่งอาบเองอะ
โอเคโอเคเออไม่ว่ากันไม่ว่ากันชาวเน็ตอย่าว่าน้องชาวเน็ตอย่าว่าน้อง
เอออาบก็ ไม่ว่า อืม
อ่ะแล้วอัปเดตอาการก็คือตอนนี้ก็คือพร้อม
เวอร์
เฮ้ย
ก็อาการก็ดีขึ้นนะครับตอนนี้แต่กินได้แต่ของแบบอ่อนๆอะไรอย่างเงี้ย
เอา โอเควันนี้พร้อมลุยละ
รถระวังรถนะฮะ
พร้อมครับ
ครับผมวันนี้พร้อมลุยครับวันนี้ก็ทั้งวันเลยมี
วันนี้ วันนี้เกือบเกือบ30ซีน
ใช่
ไม่รู้เสร็จกี่โมงไง
จริงเหรอ30ซีนเลยเหรอ
มีเที่ยงคืนอ่ะบอกเลย
คืออะไร
ซีนยากมากน้อยแค่ไหน
อ่าโอเค
ก็ถือว่ายากไหมก็ ปานกลางนะฮะไม่ถึงกับยากมากแต่เป็นซีนสำคัญมากกว่า
นี่
ใช่
ซีนสำคัญ
ผมมายากอยู่
<laughs> เพราะยาว
มันยากอยู่
<laughs>
แต่ได้ครับผมว่าผมทำได้
ครับผมก็เรื่อยๆ
แต่จะเป็นยังไงเดี๋ยวค่อยตามดูนะครับ
แต่เว้ย ครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย